วันนี้ เกมที่จะเล่นก็เป็น Texas rig นะครับ อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว โอเค อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน อากาศ หนาวๆนะ ช่วง ปลายปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านสร้างอีกเช่นเคยนะครับ ตกปลาช่อนข้างทางนะ วันนี้ เกมที่จะเล่นก็เป็น Texas rig นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ คันเป็น Fenwick นะครับหกขีดสิบสี่ปอนด์นะครับ P เป็น พี หนึ่ง fluoro ใช้เป็นยี่สิบนะครับ แล้วก็ชุด เท็กซัสของผมอ่ะให้ดู นี่เลย หน้าตาแบบนี้ ตะกั่วเป็น Carolina rig นะครับ ผมมาดัดแปลงใส่ split ring แล้วก็ตัวเบ็ดนะ เพราะว่าบางทีอะผมชอบตีผิวน้ำ ผมไปเจอหมายแบบ ข้างทางที่มันสวยๆเป็นแหน ก่อนหน้านี้ ผมเป็นคนชอบตัดสายหน้าแล้วก็ต่อผูกกิ๊บผูกเหยื่อพวกกบยางพวกอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็สะดวกแล้ว เพราะว่ามันสามารถปลดกิ๊บได้เลยนะครับ นี่กิ๊บก็เป็นล็อกสแนปเบอร์ศูนย์นะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สะดวกนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ชอบตกเท็กซัสหรือข้างทางแบบผมก็ลองดูได้นะครับ Carolina rig นะครับ อันนี้ห้ากรัม ตัวเบ็ดเป็นหนึ่งโอนะครับ เหยื่อก็เป็นชงสลาตันสีดำนะเช้าๆ หมายก็ข้างหลังเลยคลองลอกนะ น้ำน้อยๆ ก็ไปตามดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า มันเป็นช่องน้ำไหลนะ เขาปล่อยน้ำออกจากนานะ ลงตรงนี้ผมว่ามันต้องมีแบบ ปลาช่อนอะมารอกัดลูกปลาแน่เลย ดูกัน ก็กระตุกสั้นๆนะ อืม อืม อืมน่ากัดมากเลย กัดแล้ว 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 ไม้เดียวเลยนี้ มาแล้ว หยอดไปได้ไม้เดียวนะครับใต้ร่มไม้ข้างหลัง ยอดเลยมาแล้ว ตัวแรกของเรานะครับทะลุกะโหลกอย่างนี้เลยชงสลาตันสีขาวนะครับตะกั่วแคโรไลนาลิกนะครับห้ากรัม ใส่สปิดลิงแล้วก็ตัวเบ็ดไทยสตรีทหนึ่งโอนะ ทะลุกะโหลกเลย ตัวแรกมาแล้ว ฝากไว้ด้วยครับชงสลาตัน ไปตามต่อครับ ไม่เห็นหมด มาแล้วมาแล้ว กัดไกลมากเลยตัวนี้ มาเล็กๆก็ไม่รอด อีกหนึ่งตัวนะ ทะลุแก้มเลย ชงหางเดี่ยวนะครับสีม่วง ตะกั่วเป็น Carolina rig ดัดแปลงเป็น Texas rig นะครับ ตัวเป็นหนึ่งโอจากไทยสตรีทนะครับ จนได้ หางเดี่ยวสีม่วงนะครับปลาช่อนข้างทาง ร้อนมากแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะไปตามต่อครับ ที่เราจะตีจะตียัด มีปลาเสีย อุ้ยกัดแล้ว ตียัดนะตียัดนะอ่ะ มาแล้ว ประมาณสี่ขีดได้เลยตัวนี้ กัดเป็น ชงสลาตันนะครับสีม่วง ตะกั่วห้ากรัม ตียัดซอก ท่อนะน้ำแบบ ไม่ได้ลึกอ่ะเห็นตัวเลยว่าขยับกัดนะครับไปตาม กัดแล้ว กัดเหมือนผอมเลย อุ๊ยไม่ผอม มาแล้วตัวนี้ ดู ต้องมี เจ็ดแปดขีดอะดูดิ ความยาวนะครับ อ้วนมากกัดทีแรกกัดนึกว่าปลาผอมนะ กัดจังหวะ กอมาแล้วก็หยุดให้โรยนะครับ ปัก ส่งเนียนๆนะครับวัดแน่นๆโดนจนได้ครับทุกคน ปลาช่อนกัดชงสลาตันนะสีขาวหลุดไปแล้วตัวเบ็ดหนึ่งโอนะ ใสตึงๆเลยอย่างนี้เลยข้างทางไปตามกันต่อครับ น่ามีตัวนะ ลองดู กัดแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วทุกคน ติดกิ่งไม้นะ ไม่รู้ว่าติดแผลใหญ่ป่ะอุ้ยติดนิดเดียวด้วย อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ใสสวยใสสวย ใสสวยหลุดจนได้อุ้ยหลุดพอดี ตึงๆเลยตัวนี้ กัดแล้วก็มาหลุดบนฝั่งพอดีนะดีลงไปเอาครึ่งโลได้เลยตัวนี้อ้วนตับ กอติดพื้นมานะครับ เดี๋ยวลองย้ำดูอีกนะหมายสวยมากน้ำน้อยๆนะ เป็นหลอดไว้เดนน้ำเข้าบ่อแล้วก็เดนออกจากบ่อนะ ยอดสาลาตันสีดำครับแดดร้อนๆ ไปตามกันต่อ คือเราจะให้มันจมถึงพื้นเร็วนะ ปล่อยถึงพื้นนะครับ ก็มาทื่อๆเลย กัดเหรอ กัดวิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่วิ่งแล้ว อุ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย